ท่านผู้ชมครับก่อนเข้าคลิปวันนี้เนี่ยเราจะให้ท่านผู้ชมครับลองประทายคำถามกันว่า ถ้าหากว่าเราฮะพูดถึงสัตว์ชนิดหนึ่งนะ มันมักจะออกมาหากินช่วงกลางคืน ชอบอยู่ที่มืดๆกลางวันนี่คือแบบไม่ค่อยออกชอบหลับชอบนอน ที่สำคัญก็คือ มันมีปีกแต่มันไม่ชอบบิน มันชอบวิ่ง แล้วก็ดิ่งมาหาเรา และเราครับมักจะเรียกมันว่าเจ้าปีเตอร์ผมว่าหลายคนคงนึกออกนะว่าคือตัวอะไร ใช่แล้วครับ มันคือเจ้าแมลงสาบนั่นเองฮะเรื่องวันนี้ครับนั่นคือเรื่องของเจ้าแมลงสาบที่หลายคนนั้นอาจยังไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้นะครับจะมีอะไรบ้างก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปนั่งดูกันได้เลยครับ1ฮะเรื่องของเจ้าแมลงสาบแบบโดยรวมก่อนแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมฮะแม้ว่าเจ้าแมลงสาบเนี่ยจะเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับที่มีปีกบางสายพันธุ์ก็ไม่มีปีก แม้ว่ามันจะมีปีกนะฮะแต่ก็น่าแปลก เพราะถ้าหากว่าเราสังเกตเนี่ยมันจะไม่ค่อยบินฮะ มันจะวิ่งอย่างเดียว ที่สำคัญคือมันเป็นสัตว์ที่วิ่งค่อนข้างเร็วมาก และมันจะบินก็ต่อเมื่อมันจนตรอกเท่านั้นสังเกตไหมฮะ ทุกครั้งที่เราไปเข้าห้องน้ำเราแบบไปใกล้มันมันก็จะบินออกมา แล้วก็จะวิ่งหนี แล้วมันก็จะมาเกาะที่เราเห็นไหมฮะ นั่นแหละ อย่าได้จำเลยนะครับว่าแมลงสาบแม้ว่าจะมีปีก แต่มันก็ไม่ค่อยชอบบินนะจ๊ะ ที่สำคัญเนี่ยมันชอบเก็บเนื้อเก็บตัวฮะ กลางวันนี่คือนอน ส่วนกลางคืนค่อยหากินนะจ๊ะ เรื่องที่2ครับเรื่องของประวัติศาสตร์ของมัน มีความเชื่อกันว่าแมลงสาบที่แท้จริงแล้วนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันน่ามีมาตั้งแต่สมัยยุคไดโนเสาร์นู้นเลยก็ว่าได้นะครับ และที่มันยังคงอยู่ได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่ง่าย ๆ อยู่ตรงไหนกินตรงนั้น เช่น ถ้ามันอยู่บนกองขยะ มันก็กินขยะ ถ้ามันอยู่แบบในป่าในเขา มันอาจจะกินใบไม้อะไรอย่างเงี้ย แต่ในบ้านเราเห็นไหมครับ ชอบกินของสกปรก พวกขยะส้วม เศษอาหารตู้เสื้อผ้าเราเห็นไหมครับแหล่งสกปรกเงี้ยมันชอบมากๆเลย บางคนถาม พี่หมอกคะหนูเคยอะนอนเฉยๆแล้ววิ่งมากัดหน้าหนูเงี้ยเคยไหมแสดงว่าเราสกปรกใช่ไหมอาจจะไม่ใช่เป็นที่เราครับ อาจจะเป็นที่ว่าห้องเราสกปรก ฉะนั้นเนี่ยเราต้องรีบจัดการพวกมันนะฮะอย่าปล่อยเอาไว้ไม่เช่นนั้นเนี่ยเราอาจจะเป็นโรคนั้นโรคนี้ก็ได้ เพราะมันเป็นพาหะนำโรค เรื่องที่3ครับแมลงสาบสามารถเป็นสัตว์เลี้ยงได้นะเว้ยฟังไม่ผิดหรอกนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แล้วการเลี้ยงที่ว่านี้ไม่ใช่เลี้ยงเพราะว่าไปทำปุ๋ยหรืออะไรนะครับเลี้ยงแบบหมูแบบหมาแบบกาแบบไก่เลย มีชื่อมีปลอกคอให้ด้วยเป็นเสร็จในบ้านเราก็เคยมีคนเลี้ยงนะครับต่างประเทศก็มีคนเลี้ยง แต่ตอนหลังนั้นมีการรณรงค์ว่าอย่าเลี้ยงเลย พันธุ์ที่ว่านี้มีชื่อว่าพันธุ์มาดากัสการ์ครับเป็นแมลงสาบที่ตัวเข้มๆสีน้ำตาล ไม่มีปีกน้องเป็นสัตว์มีขาแล้ววิ่งเก่งมากดูสภาพสิครับเลี้ยงน้องน้องวิ่งบนหน้ายุกยิกยุกยิกยุกยิกน้องวิ่งบนตัวเรายุกยิกยุกยิกเห็นไหมครับน่ารักกันนะครับน้องปีเตอร์นะครับอย่างไรก็ตามครับเจ้าปีเตอร์ที่ว่านี้เนี่ยปัจจุบันนี้ในประเทศไทยของเรานะครับไม่ค่อยนิยมเลี้ยง เพราะเป็นพาหะนำโรค หากใครนำมาเลี้ยงเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของโรคด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าน้องอาจจะแบบสกปรกอะไรมาก็แล้วแต่สุดท้ายเรารับกรรมนะครับรวมไปถึงบางประเทศนะครับก็มีกฎหมายคุ้มครองเจ้าปีเตอร์ที่ว่านี้ด้วย เพื่อป้องกันการสูญพันธุ์แล้วก็ป้องกันโรคด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ 4. แมลงสาบสายพันธุ์อเมริกัน พูดไปแล้วอย่าเพิ่งดีใจนะครับ เพราะว่าบางคนฟังแล้วแบบเอ้ยอเมริกันต้องอยู่ที่อเมริกาแน่เลยความจริงคือไม่ใช่นะครับ เพราะความจริงแล้วแมลงสาบสายพันธุ์อเมริกันนั้น มันกำเนิดที่ทวีปแอฟริกา ฮะแล้วพบมากเหมือนกันในบ้านเรานี่แหละมันเป็นแมลงสาบที่มีตัวขนาดใหญ่นะครับตัวหนึ่งเนี่ยยาวประมาณสัก40มิลลิเมตรได้ตัวจะออกสีน้ำตาลแดงๆนะฮะมีปีกทั้งตัวผู้และตัวเมียชอบบินหากินเก่งช่วงกลางคืนกลางวันนี้คือหลับยาวมากชอบหลับตามซอกตามมุมใต้ตู้ชั้นเก็บของซอกกางเกงในหม้อไหอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่ค่อยเก็บนั่นแหละมันชอบอยู่เขาบอกว่า1ตัวเนี่ยนะฮะใช้เวลาเติบโตสักประมาณ7วันก็โตเต็มวัยใช้เวลาวางไข่เนี่ยอยู่ที่ประมาณครั้งละ28ฟองใช้เวลาตั้งท้องเนี่ยประมาณสัก40วันและ1ตัวครับมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ตัวละ294วันหรือเกือบๆ1ปีเลยก็ว่าได้ฮะและไอ้เจ้านี่นี่แหละครับที่เราพบบ่อยมากตามห้องน้ำห้องส้วมที่มันชอบมากอดเราไอ้นี่นี่แหละครับจำนานไว้เลยนะ 5. แมลงสาบออสเตรเลียต้องบอกกันนะครับว่าเจ้าแมลงสาบออสเตรเลียเนี่ยก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่เจอมากในบ้านเรานี้แหละคล้ายๆกับเจ้าอเมริกันแต่แตกต่างกันเล็กน้อยนะฮะอย่างแรกคือตัวมันจะเล็กกว่านิดนึงเจ้าอเมริกันเนี่ยสัก40มิลลิเมตรแต่เจ้าออสเตรเลียเนี่ยอยู่ที่ประมาณ30มิลลิเมตรจะมีสีที่แบบเข้มกว่าแล้วก็จะมีแถบสีอยู่ข้างในของปีกของมันฮะเป็นแถบสีเหลืองๆหรือไม่ก็คือบริเวณหลังปีกของมันเป็นสีเหลืองๆนะฮะเป็นแมลงสาบที่แบบโตโดยการลอกคราบ1ตัวนะฮะมีอายุประมาณสัก170วันถึง300วันเลยก็ว่าได้ซึ่งเฉลี่ยแล้วนะครับคนไทยเนี่ยเจอเจ้าออสเตรเลียกับอเมริกันนี่คือบ่อยมากพอๆกันเลยก็ว่าได้ฮะฉะนั้นเวลาไปเข้าห้องน้ำไปเข้าส้วมแล้วเจอแมลงสาบลองดูมันนะครับว่ามันมีปีกสีเหลืองๆไหมถ้ามีคืออ๋อนางเนี่ยคือออสเตรเลียถ้ามีคือโอ้ยนางเนี่ยคืออเมริกัน say hi นะครับ hello good morning นะครับเพราะว่ามันเป็นออสเตรเลียกับอเมริกันไงมันน่าจะพูดภาษาอังกฤษคล่องนะครับอ่ะ6แมลงสาบเยอรมัน เป็นแมลงสาบที่เราไม่ค่อยพบเจอสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นแมลงสาบที่มีอายุเพียงแค่100วันเท่านั้นแล้วก็เป็นแมลงสาบนะฮะที่มีสีน้ำตาลอ่อนๆตัวหนึ่งยาวประมาณสักครึ่งนิ้วที่สำคัญคือน้องนะฮะชอบบินสงสัยน้องอยากเป็นนักบินนะครับบินใหญ่เลยน้องไม่ค่อยเดินนะฮะที่สำคัญนะครับน้องเนี่ยจะใช้เวลาในการเติบโตเต็มวัยนะครับโดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่10วันเท่านั้นรวมไปถึงน้องสามารถตั้งท้องได้และการตั้งท้อง1ครั้งนะฮะใช้เวลาเพียงแค่4สัปดาห์เท่านั้นหรือว่า1เดือนที่สำคัญนะครับตามบ้านตามเรือนอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยพบน้องแต่ว่าเราจะพบน้องตามพวกเรือขนสินค้าเรือรบเอาง่ายๆน้องชอบ adventure น้องชอบเที่ยวนะครับที่สำคัญน้องสามารถแพร่พันธุ์ได้เร็วมากๆแพร่เร็วไม่พอนะครับน้องสามารถแบบไม่ง้อเพศผู้ก็ได้ฉันเป็นเพศเมียฉันก็สามารถคลอดลูกได้โดยที่ไม่งอเพศผู้เลยก็ว่าได้ฮะคือน้องเก่งจริงๆเรื่องคลอดลูกว่าเก่งแล้วปัจจุบันนี้นะครับมีการศึกษาและพบว่าแมลงสาบสายพันธุ์นี้นะครับไม่ว่าเราจะเอาสารเคมีอะไรก็แล้วแต่ไปไล่มันบอกเลยว่าไม่เป็นไรครับเพราะล่าสุดครับมีการศึกษาและพบว่าเจ้าแมลงสาบสายพันธุ์นี้มันสตรองต่อสารเคมีฮะนั่นหมายความว่าสารเคมีบางอย่างที่เคยขับไล่มันได้ในอดีตปัจจุบันนี้สารเหล่านั้นไม่สามารถนำมาไล่ได้อีกต่อไปเพราะมันไม่กลัวที่สำคัญก็คือทำอะไรมันไม่ได้ฮะเอาง่ายๆคือมันต้านสารเคมีได้ด้วยนะครับโคตรเก่งเลยเรื่องที่7ครับเรื่องของแมลงสาบสามัญก็เป็นแมลงสาบอีกตัวนึงนะครับที่เรานั้นไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่เป็นแมลงสาบที่มีขนาดลำตัวยาวประมาณสัก 27 มิลลิเมตรตัวสีน้ำตาล หรือว่าบางตัวนี่คือดำเข้มเลยก็ว่าได้ เป็นแมลงสาบที่เพศผู้นะครับมีปีก แต่ว่าปีกมันคือเล็กมาก เล็กจนบินไม่ได้อะไม่รู้ว่ามีไว้ทำไม ส่วนเพศเมียคือไม่มี เป็นแมลงสาบที่มักจะอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็น and the gang นะฮะ แล้วก็จะอยู่ตามพวกซอกพวกมุมชั้นเก็บหนังสือตู้เสื้อผ้าชั้นวางของอะไรอย่างเงี้ยคือน้องชอบอยู่ตรงนั้นเป็นอย่างมากเอาเป็นว่าถ้าแบบไปเก็บหนังสือแล้วไปเจอมาโอ๊ยนี่ไง เจ้าแมลงสาบสามัญน้องเอามาก่อนเลยนะครับเอาหอมแก้มทีนึงนะเป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของเจ้าปีเตอร์วันนี้ พอจะรู้จักเจ้าปีเตอร์มากขึ้นไหมจ๊ะเอาเป็นว่ารู้จักพวกนางแล้วอย่าลืมเอาพวกนางมาหอมแก้มนะปีเตอร์หอมแก้มทีนึงอะไรเห็นไหมครับลองดูนะเอาเป็นว่าบ้านของพวกแกเองเจอแมลงสาบพันธุ์ไหนมากที่สุดคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วกันนะจ๊ะเอาเป็นว่าหากใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามรวมถึงกด See First หมอกด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ